สวัสดีครับทุกท่านวันนี้อยู่กับผมเมโลดี้คนเดิมนะครับผมวันนี้มาสู่กับ Line Get Rich หรือว่าเกมเศรษฐีนะครับผมวันนี้ก็จะมาทำการรีวิวตัวละครตัวใหม่นะครับผมซึ่งถามว่าตัวละครที่รีวิวออกมานั้น คือ ความคิดในใจนะคือมันเจ็บใจอะ เจ็บใจมากๆเพราะว่าเป็นตัวละครของ บาริชุดแกะแต่เป็นสีดำ บาริชุดแกะแต่เป็นสีดำคือดาร์คบาริโอ้โห คือมึงคือ GM กูถามจริงมึงทำร้ายจิตใจกูแล้วนะมึงทำร้ายจิตใจกูแล้วนะ GM แบบโอ้โห บาริชุดแกะ มาแบบเวอร์ชัน dark dark เลย แล้วก็รู้สึกจะมาในรูปแบบของลูกอมดาวด้วยและซึ่งลูกอมดาวผมมีอยู่แค่ 27,000 อยู่แค่ 27,000 อ่ะลูกอมดาวผมอยู่แค่ 27,000 ถามว่าน้อยนะไม่ใช่มากนะน้อยมากๆนะครับผมเพราะว่าที่ผมเห็นนะอ่ะผมจะเลื่อนมาให้ดูเลยคือวิธีการที่จะได้บาริชุดแกะคุณต้องเอาลูกอมดาวมาแลกให้ได้ 70,000 มีเวลาอยู่แค่4วันนะครับผมแต่ที่พีคสุดคือนาเดีย 60,000 เองเฮ้ยถ้าเกิดผมได้นี่ผมดีนะนาเดีย 60,000 พระสุทนชุดแต่งงาน 50,000 สวีทลูเซีย 45,000 หมีโจรสลัด 45,000 แกนหลุมดำ 40,000 และเข็ม หมุดเจาะฟองสบู่ 35,000 แล้วคือถามว่า แล้วมีแชมเปี้ยนมิโนวาด้วย 35,000ตำรวจลาวีออง 25,000 ยูกะ 15,000 ซากุระจิ้งจอกมาฮิโร่ 12,000 รา 7,000 ส่วนจี้เครื่องรางมีแปลงเวทมนต์ 30,000 อุปกรณ์แบบจรวด 25,000 เอ้ยแปลงสวรรค์อันนี้ก็ชิ้นนี้ก็อยากได้เหมือนกัน 20,000 แล้วก็แบตเตอรี่สยองขวัญ 15,000 Full Armor Jetpack 10,000 แล้วก็ปืนตำรวจ 7,000 ก็ถามว่ามันเจ็บใจไหมถามว่าเจ็บนะ น่าเจ็บใจอยู่นะครับผม โอเคก็ นาเดียว 60,000 แล้วถามว่าผมต้องเก็บลูกอมดาวเท่าไหร่ 33,000 อ่ะ เก็บลูกอมดาวอีก 33,000 มาถามว่าผมจะตายไหมผมพูดเลยว่า <laughs> ตายแน่ๆตามลูกอมดาว 33,000 เนี่ย คือผมเพิ่งได้มาแค่ 27,000 เองนะครับผมก็วิธีการหาลูกอมดาวคือการสุ่มอ่ะจริงแค่เปิดมาสุ่มแพ็ค แบบเจอลูกอมดาวบ้างไหมเนี่ยถามจริงลูกอมดาวถามว่าโผล่ไหมไม่ค่อยโผล่เลย แล้วถามว่าใช้ผมสุ่ม ยัดแค่คือไม่ค่อยได้โผล่ง่ายๆนะเอาจริงๆ มี 3,000 บ้างมี 70 บ้างมีอะไรบ้างก็ตามนั้นไป นะครับผมก็ตอนนี้คือสุ่มเล่นแล้วเนี่ยตอนนี้คือแบบ เคลียร์กุญแจให้หมดก่อนเพราะว่าเดี๋ยวผมจะทำการแบบเปิด เขาเรียกว่า เปิดเอา cover ให้หมดก่อนเพราะว่าอย่างน้อยคือผมจะได้เคลียร์ด้วยนะครับผมนี่ได้มา100ได้มา70 พัน 15,000 70ได้มา20,000โอเคมา ผมก็จะทำการซื้อเห็นเขาบอกว่ารับลูกอมดาว ดาร์คบาริมีแกะ ด้วยลูกอมดาวฮะ แล้วมันอยู่ไหนอะ อ๋ออยู่นี่เองโอเครับเรียบร้อยครับผมโอ้โหน้องบาริ ทำไมน้องบาริต้องทำอย่างนี้ลูก <laughs> นี่ร้องไห้จริงๆนี่ร้องไห้แล้วเนี่ยนาเดียก็เหมือนกันนาเดียก็ไปแล้วเนี่ยตอนเนี้ยนาเดียผมไปแล้วเดี๋ยวผมเปลี่ยนก่อนโอเคเดี๋ยวผมขอดู ชุดก่อนนะ ขอดูชุดของบาริชุดแกะหน่อยนะอยากเห็นอยู่ของดาบาริชุดแกะผมอยากเห็นอยู่เป็นชุดยังไง พูดถึงหน้าน้องคือน้องเดี๋ยวดูนะคือความต่างความเปรียบเทียบอะคือดูการเปรียบเทียบ ถามว่าในบรรดา3ชุดเนี้ยคือบาริ original อะผมชอบมากผมชอบแบบคือถามว่าบาริ original อะมันดียังไงคือหนึ่งคือทรงผมอะผมชอบตรงทรงผมนะคือนางมันเป็นทรงผมที่แบบว่ามันบ่งบอกได้เลยว่าเป็นคนที่แบบโหดเหี้ยมอำมหิตแล้วก็สายตาเฉียบคมแต่พอมา2ชุดนี้ปุ๊บ ไออันขวาสุดบาริชุดแกะอันขวาปุ๊บพอขอเรียกว่าบาริชุดแกะนะบาริมีแกะนี่ผมอ่านแล้วมันยากยากนะครับผมบาริชุดแกะอันขวาสุดคือผมนางมันมีเสน่ห์นะแต่มาซ้ายสุดปุ๊บโอ้โหนี่เพลียเลยนี่เพลียเลยจริงๆ ความเพลียคือเพลียสุดๆอะนะครับผม ก็ถ้าเกิดใครที่ไม่รู้ว่าผมเพลีย นี่อะไรมันได้เพลียจริงๆเนี่ยตอนเนี้ยอันนี้ลูกอมดาวมีอยู่ 28,000ผมปักนี่เลยผมไม่รู้นะแต่ผมจะเอาตัวเดียว นาเดียปักหมุดเลยตอนนี้คือปักหมุดต้องใช้ลูกอมดาว 60,000แล้วถามว่า มีโอกาสจะได้ไหมเอาจริงถ้าตั้งใจทำนะได้ถ้าตั้งใจหาแบบโกยอมดาวโกยอะไรบ้างนะได้ ผมตั้งไว้อย่างนี้คือแบบยังไงมันต้องได้ดีอะนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมส่ง cover ก่อนดีนะที่ยังไม่ใช้เว้นทำอมดาวเว้นแต่ทำไมไปนั่งโง่สองเว้นก่อนที่แบบไปใช้อมดาวเนาะ ยังแต่หงิดคิดอยู่ในใจโอ้โหไม่นึกว่านาเดียจะโผล่มาแบบในรูปเวอร์ชันของอมดาว แล้วดูนะถ้าเกิดผมไม่ได้นี่ผมกรี๊ดตายจริงๆเดี๋ยวอันนี้คลิปนี้นานแน่นอนเพราะว่าผมได้มีการคุยได้มีอะไรกันเนาะครับผม แล้วก็ส่วนคือถามว่าในรูปแบบของชุดอมดาวผมว่าผมก็ไม่ชอบนะ จริงๆตั้งแต่บาริอมดาว S บวกแล้วอะ แล้วคือประเด็นคือตอนที่ได้บาริอมดาว S บวกคือผมก็ขายทิ้งนะ จริงๆผมขายทิ้งเลยเพราะว่า มัน เขาเรียกว่ามันแบบคลาสสิกมันไม่มีอะมันไม่มีความแบบ มันไม่สวยอะจริงๆคือมีอมดาวติดอยู่แล้วถามว่าผมชอบไหมผมพูดเลยว่าผมไม่ชอบนะครับผม แล้วมันบ่งบอกได้อย่างหนึ่งคือได้ของฟรีมาเว้ยแล้วถามว่าภูมิใจไหมบอกเลย มันก็น่าภูมิใจก็จริงแต่ว่ามันแบบ มันไม่ใช่อ่ะเอาจริงๆนะที่จริงผมได้บาลีอ่ะลิงก์บาลีแบบตรงๆคือได้มาจากการที่แบบว่าเกมอ่ะมันบั๊กพอดีเกมมันบั๊กปุ๊บคือทุกคนคือคนที่รวมได้เขาจะได้เป็นบาลีแบบ original เลยแล้วคือที่จริงผมต้องแจ้ง GM แต่เพื่อนบอกว่าไม่ต้องแจ้งเนาะพอแจ้งปุ๊บเขาจะบอกว่า เธออยากได้บาลีแบบ original ใช่ไหมผมก็บอกว่าผมอยากได้จริงๆอยากได้จริงๆจังๆเพราะว่ามันเป็นแบบว่า ความฝันเนาะความฝันของผมอะคือความฝันของเป็น สายเด็กบาลีหรือสายที่จริงนะอันนี้เขาเรียกว่าสายโลลีนะ สายโลลีอะคือเด็กแบบเนี้ยน่ารักมากผมชอบแบบเด็กที่แบบอย่างเงี้ยเลยอะ แล้วถามว่า มันน่าดีใจไหมถามว่ามันก็น่าเสียใจนะอย่างหนึ่งคือเราไม่ได้จี้ลิงแต่มันมีวันหนึ่งที่จี้ลิงมาขายผมรีบซื้อเลย2ชิ้นอะแบบ ต่อให้เว้นอะไรมาผมเปลี่ยนอะผมเปลี่ยนทุกอย่างเลยผมแบบว่าอ่ะเอาอันนี้นะเอาอันนี้เอาอันนี้เลยปุ๊บพอเท่านั้นแหละ เกมพลิกเลยชีวิตเปลี่ยนเลยผมเปลี่ยนจาก ที่จริงชื่อครอบครัวสมัยก่อนก็ก่อนที่จะใช้คำว่ามิโกะบาริผมเคยอยู่ กิวอะไรนะ ลืมแล้วอะ ไม่ได้เข้ามาก็3 ปีแล้วจริงอันนี้3 ปีแล้ว ผมก็ไม่ได้เข้านานแล้วอะเนาะ โอเคเดี๋ยวผมขอขายก่อนดูที่ว่ามีอะไรบ้างโอ้โหอมดาว คือถามว่าถ้าสุ่มแพ็ค50อะมีโอกาสได้อมดาวเยอะไหมถามจริง ถามว่ามันก็ มีสิทธิ์ได้อมดาวนะแต่ผมไม่รู้จะได้เท่าไหร่เนี่ยแหละประเด็น นะครับผมโอเคเปิดมา เชฟ แล้วก็เคลียร์แพ็คดองครับผมจะเคลียร์แพ็คดองให้หมดเผื่อมีการ์ดอมดาวซ่อนอยู่ส่วนใหญ่การ์ดอมดาวที่ได้นะซ่อนอย่างนี้โคตรเยอะเลย ซ่อนแบบโอ้โหซ่อนดีมากนะครับผมโอเคเคลียร์ ได้กรงเล็บได้มีแม่เหล็กมี อมดาวใครที่มีอมดาวเกินอ่ะผมพูดเลยมันไม่โคตรโชคดีอ่ะ เว้นอมดาวมานี่ถือว่าใครมีอมดาวแบบเยอะมากถือว่าโชคดีอันนี้ถือว่าผมยังมีน้อยอยู่นะ แต่ว่ามันแบบมันยังถือว่าน้อยยังไม่มากนะที่จริงผมจะล็อกหมีโจรสลัดก็ได้นะเพราะผมอะเอาไปลงลีกผมต้องใช้จริงลงลีกคือต้องใช้ ยังไงให้เดานะคือแบบว่าเวลาสมมุติว่าเราเรียกใช่ปะเราเรียกปุ๊บแล้วปรากฏว่าไอบีฮยองลางมันป้ายสีบ่อยคือผมจะเล่นแบบสายทำให้แบบป้ายสีมันไม่ต้องมีเลย เนี่ยผมจะทำอย่างนี้ จะพยายามแบบว่าเก็บอมดาวไว้ถ้าได้หมีนะ อมคือลีดอะผมลงกลับมาฟื้นคืนชีพอีกทีนึงอะแต่ถ้าเกิดไม่ได้ก็ตามนั้น เหมือนเดิมนะครับผมก็ สิ่งที่สองที่ไอสิ่งที่เล็งก็คือมีนาเดียกับ มีนี่ครับผมกับจี้ชิ้นนี้ครับผมเล็งไว้นะ กับไออยู่ไหนเนี่ยมาโทรเดี๋ยว โอ้เปิดพลิกไปพลิกมาพลิกไปนี่ครับผมกับหมีโจรสลัดผมเปลี่ยนก่อนเนี่ยหมีโจรสลัดใกล้ถึงแล้วถ้าได้ขึ้นมาก็ถือว่าดีนะ ดีแบบดีมากๆนะครับผมโอเคครับผมซึ่งคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมใครสนใจสามารถฝากกดไลค์ฝากกด sub เป็นไปได้ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผมแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมขอเอาน้องบาริมาให้ดูก่อนดิ เดี๋ยวผมขอ เช็คก่อน ว่าเป็นยังไงรูปทรง โอ้โห สีมันไม่สวยอะจริงๆอ่ะผมขอเปลี่ยนก่อนให้มันบิวก่อนโอ้โหสีไหนบิวบ้างไหมเนี่ยลูก สีโอ้โห สีมันแบบคือมันไม่บิวอะเดี๋ยวผมไปเอาบารีแบบ original มาดีกว่าเดี๋ยวผมเอาบารีแบบบารีชุดแกะอีกชุดหนึ่ง คือสีมันไม่สวยอะสีมันแบบ มันสื่อได้ถึงคือถ้าสีผมอะเดี๋ยวผมเอาบารีชุดแกะอีกแบบเอาด้านดีมานะเนี่ย น้องยังน่ารักอยู่เลยเนี่ยน้องน่ารักอะแต่ว่าที่ผมชอบจริงๆคือเป็นบารี original นี่อันนี้เลยอันนี้เลยนี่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 ชิ้นนี้ชิ้นนี้อย่าดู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 นี่ ก็ชอบแบบนี้เลยเนี่ยแหละเดี๋ยวผมขออ่ะไหนๆก่อนมารีวิวผมก็ลืมอ่านเอฟเฟกต์อีกแล้วเดี๋ยวผมจะอ่านเอฟเฟกต์มาอีกดูอีกทีหนึ่งเพราะว่า ผมว่ามันน่าจะแปลกๆเอฟเฟกต์มันน่าจะแบบ น่าจะดีมีดีมีดีบ้างเสียบ้างนะครับผมเรามาอ่านเอฟเฟกต์ก่อนอันนี้ไอรินบัตเทล นี่ครับผมเราจะมาอ่านของเอฟเฟกต์ของเอาลูกอมดาวก่อนนะลูกอมดาวความสามารถพิเศษคือ ใน turn ของฉันเมื่อตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามโอกาส 35% บังคับไปที่ landmark ที่แพงที่สุดของฉัน ก็หมายความว่าก็คือเหมือนแบบ เราเล่นรีมัสเหมือนเราเล่นรีมัสจะคอมเหมือนจะเอาแบบเอาบารีอะเอาลิงก์บารีแบบ original มาใช้นะครับผมส่วนอีก skill หนึ่งก็คือเมื่อใน turn ของฉันโอกาส 45% บังคับไปยังพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามทันที และเมื่อตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามโอกาส 40% ย้ายค่าผ่านทางที่ถูกที่สุดแล้วก็ล็อกค่าผ่านทางที่คุณที่ถูก ก็คือ เหมือนเดิมอ่ะ ก็ตามนั้นนะครับผมส่วนดาร์คบาริชุดแกะก็ skill จะเป็นอย่างนี้ครับผมจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์แล้วก็มีโอกาสเพิ่มอีกครับ เรื่องการละเว้นค่าผ่านทาง ก็จะเป็นเมื่อตกพื้นที่ของเมื่อตกในพื้นที่ของฉันนะเมื่อตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้าม โอกาส 45% บังคับ ย้ายฝ่ายตรงข้ามไปที่ landmark ที่แพงที่สุดของฉันเมื่อฝ่ายตรงข้ามพื้นที่ล็อกค่าผ่านทาง โอกาส 60% ละเว้นยกเว้นค่าผ่านทาง ยกเว้นจดหมายเตือนนะจ๊ะ โลกเว้นจดหมายเตือนนะครับส่วนอีก skill นึงคือใน turn ของฉันเมื่อตกพื้นที่ใดๆก็ตามหรือการก่อสร้างอาคารโอกาส 65% ย้าย ไปหาพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามทันทีคือย้ายไปหาฝ่ายตรงข้ามทันทีเลยนะครับผมส่วนอีกอันนึงคือเมื่อตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้าม โอกาส 75% ย้ายค่าผ่านทางที่เป็นเมืองคูณ แล้วกลับมาล็อก นะครับผมว่ามันเป็นตัวละครที่ถามว่า GM มึงทำร้ายจิตใจ มากทำร้ายจิตใจเรามากเลยอันนี้ผมขอพูดแบบเน้นๆเลยนะครับผมโอเคอันนี้คือแบบ คนรักบาลิเนาะ คนมันรักบาลิ มันก็ต้องเจ็บใจเป็นเรื่องธรรมดานะครับผมโอเคซึ่งคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมก็พูดมาหลายรอบแล้วปะโถใครสนใจสามารถฝากกดไลค์ฝากกด sub เป็นไปได้ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผมถ้าเกิดมีผิดพลาดประการใดโปรดขออภัยอย่างยิ่งด้วยนะครับผมซึ่งบาริ original ขอกราบลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ